สวัสดีครับทุกคนผมโอมนะครับวันนี้จะมารีวิวเป็นชั้นวางรองเท้านะครับผมก็เดี๋ยวไปแกะดูพร้อมๆกันเลยนะครับ มาแล้วทุกคนอ้อเป็นไม้ด้วยนะครับเป็นไม้ด้วย สวยดีนะครับผม โอ้แต่ต้องมาประกอบเองนะเป็นน็อกดาวน์นะครับ นี่เขามีน็อตมาให้ มีชุดน็อตมาให้นะครับมีเป็นคู่มือวิธีการประกอบนะครับ เป็นภาษาจีนกับภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็มีเป็นชุดแบบนี้อันนี้ผมสั่ง3ชั้นมานะครับรู้สึกความยาวด้านนี้จะประมาณ60เซนมั้ง มามี3ชั้นก็จะมี ตัวชั้นที่เป็นชั้นวางมาให้นะครับเป็น3ชิ้นนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์ ที่เป็นตัว อยู่ด้านข้างที่ใช้ในการเป็นตัวไม้ที่อยู่ทางด้านข้าง3 4 5 6 7 8นะครับ8ชิ้นเดี๋ยวมาลองประกอบดูนะครับผมขอวัดขนาดตรงนี้ก่อนความยาวประมาณ60เซนนะครับแล้วก็หน้ากว้างอันนี้อยู่ที่ประมาณ23เซนนะครับ23เซนนะครับยาว60กว้าง23นั่นเองนะครับเดี๋ยวประกอบกันดูเลยไม่มีอะไรนะครับไม่ยากก็ให้ประกอบไขว้กันไว้แค่นั้นเองนะครับใช้น็อตที่เขาให้มาสำหรับตัวขากากบาทเราจะต้องใช้เป็นน็อตที่มันมีแหวนนะใช้น็อตแหวนที่จะต้องใช้หกเหลี่ยมขันนะครับที่เขาให้มานะครับแล้วก็ใส่รอเอาไว้เลยก็ได้นะครับลองใส่ไว้ดูก่อนนะครับใส่ให้มันพยายามให้มันเป็นด้านเดียวกันทั้งหมดนะเช่นใส่จากด้านนี้เราด้านนี้ใส่นะครับแล้วก็ใส่แหวนด้านในนะครับลองดูก่อนลองทำดูก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปปรับอีกทีหนึ่งเพื่อความสวยงามครับเพราะบางที เนี่ยมันจะต้องเป็นด้านแบบนี้ให้ตัวเมียนะครับมันอยู่ด้านในเอาไว้นะครับจะได้สวยๆนะให้มันเหมือนกันทั้งหมดนะครับ แล้วส่วนตัวของ ต่อระหว่างขาเนี่ยมันก็จะต้องใช้เป็นน็อตเกลียวปล่อยที่เขาให้มาตัวนี้นะครับเดี๋ยวลองประกอบดูซึ่งตรงนี้จะมีรูนะครับที่ตัวขาปลายขาในนี้จะมีรูเล็กๆอยู่นะครับเพื่อให้น็อตมันเข้าไปได้นะครับก็ไขเข้าไปเลยนะไม่น่าจะยากนะครับโอ้ไม่ได้ใช้ไขควงเลยนะ ผมก็เตรียมไขควงมาใช้หกเหลี่ยมทั้งหมดนะน็อตก็เป็นหกเหลี่ยมทั้งหมดเลยนะครับไขปลายเข้าไปแบบนี้ก่อนนะครับไอ้หกเหลี่ยมก็ง่ายดีนะเพราะตัวนี้ไม่ได้ใช้ แบบแรงไม่ได้ใช้แรงอะไรเยอะมากนะครับ นี่จะได้ชั้นหนึ่งแล้วนะเร็วมาแป๊บเดียวเองนะครับ เกือบได้ชั้นหนึ่งแล้วแค่นี้เองนะครับทุกคนเห็นไหมอันนี้นะครับเราก็ได้ชั้นแรกแล้วนะครับพอได้ชั้นแรกเสร็จครับเราจะต้องต่อชั้นที่2เลยโดยที่ต่อตัวขาของชั้นที่2ไว้เลยนะครับอย่าเพิ่งใส่ชั้นอันนี้นะต่อตัว ด้านข้างมันก่อนนะครับ เพราะว่าเราต้องใส่น็อตแบบนี้โดยที่เอาไว้ด้านนอกแบบนี้นะ โดยที่เอาขามันไว้ด้านนอกแบบนี้นะครับแล้วก็ใส่น็อตเข้าไปใส่น็อตแบบนี้เข้าไปนะครับแล้วค่อยใส่ขามันอีกทีหนึ่งทุกคนแล้วค่อยใส่ตัวฐานตัวพื้นมันนะครับนี่ตรงนี้มันจะฟรีเห็นไหม มันจะใส่เข้าไปได้เลยนะครับนี่แบบนี้นะครับทุกคนแล้วค่อยใส่ตัวฐานมันนะครับทีนี้ก็ได้ชั้นที่2แล้วประมาณนี้นะครับขันน็อตเข้าไปได้แล้วทีนี้นะครับ ทีนี้ก็เตรียมขึ้นชั้นที่3ได้เลยนะครับเสร็จแล้วเอาฐานมาวางขึ้นชั้นที่3ไปเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับน็อตแถมมาให้ตัวหนึ่งนะน็อตเป็นน็อตอะไหล่นะครับเรียบร้อยแล้วประกอบง่ายๆนะใช้เวลาจริงๆประมาณไม่ถึง15นาทีเลยมั้งถ้าประกอบแบบเร็วๆนะครับคนชำนาญหน่อยนะครับก็ประมาณนี้มันอาจจะมีเบี้ยวๆบ้างอะไรเงี้ยเราก็ค่อยๆปรับค่อยๆค่อยๆดัดเอามันดัดได้ไหมพวกนี้ครับเรียบร้อยก็สวยดีมันสวยตรงที่ว่ามันเป็นไม้นะครับทุกคนมันดูเป็นไม้อ่ะมันก็เลย ดูสวยหน่อยประกอบไม่ยากนะครับประกอบง่ายๆยึดน็อตไม่กี่ตัวไม่ได้ใช้ไขควงด้วยไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเพิ่มเพราะว่าเขามี เป็นชุด6เป็นหัว6เหลี่ยมมาให้นะครับใช้6เหลี่ยมทั้งอันนะครับประกอบง่ายดีนะครับก็ไปเลือกกันนะครับ เขามีหลายขนาดอยู่นะครับตอนแรกผมนึกว่ามันพับได้มันก็ไม่ได้พับอะไรได้นี่หว่ามันแค่ที่วางเฉยๆนะครับทรงประมาณนี้ ถ้ามันดูกระดอกกระแดกอย่างนี้เนี่ยมันดัดได้นะทุกคนค่อยๆดัดมันนะครับค่อยๆดัดมันเดี๋ยวมันก็คืนรูปนะครับ เนี่ยครับมันดัดได้ไอ้พวกไม้พวกนี้นะครับดัดให้มันเข้าที่ให้มันไม่นั่นหรือว่าถ้าหาอะไรรองเอานะครับ ประมาณนี้สูงประกอบเสร็จแล้วนะครับสูงเท่าไหร่นะครับชุดนี้สูง40เซนนะครับประมาณ42เซนนะครับก็เป็น3ชั้นนะ1 2 3วางรองเท้าได้3คู่นะครับผมว่าน่าจะวางได้2เนี่ยแหละนะ ชั้นละ2คู่ก็วางได้6คู่นะถ้าวางหลวมๆวางธรรมดาครับถ้าวางเบียดๆหน่อยก็ได้3แหละนะครับผมเดี๋ยวผมจะวางเป็นตัวอย่างให้ดูนะผมประมาณนี้ถูกดีนะครับ100 กว่าบาทไม่ถึง150 บาทที่ผมได้มานะครับใครสนใจเดี๋ยวผมก็แปะลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมนะครับผมขอบพระคุณที่รับชมนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ